บูชาว่าให้พรนะ ต้องการพรนะโยมโดยเฉพาะอาภรณ์มีติดตัวติดตลอดตลอดนะ สิ่งที่มาจุดนี้ได้ก็คือเกิดจากจิต จิตที่มุ่งมั่นว่าสิ่งที่เราเรามาศึกษาแล้วเกิดศรัทธาเชื่อมั่นว่าคบคนมีศีลนี่มันมีความสุข ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ขับรถไปอย่าทะเลาะกันนะ <laughs> เออเห็นไหมต่างจังหวัดยังมาเลยนะว่าจิตที่ตั้งมั่นจิต จิตแล้วก็แล้วก็นั่งฟังสุตตะคือการฟังนั่งฟังนั่งฟัง สิ่งที่ไปทำได้ก็คือลงมือปฏิบัติ ท่านให้ให้ให้ศีลให้พรให้เรื่องของศีลมาแล้วเอาปฏิบัติจริงๆมันจะเห็นจริงๆในในชาตินี้ พรก็แม้แต่ชื่อหมู่บ้านก็บอกไปแล้วชัดเจนแล้วว่าเออ สีดอนมูลใช่ไหม สีดอนมูล หลวงพ่อเปลี่ยนในที่นี่ว่าศีลดอนมูล ในที่นี่นะไม่เอาหมู่บ้านนะหมู่บ้านเราหมู่บ้านคนที่มีศีลมารวมกันอย่างเงี้ย สีนี่มันมาเปลี่ยนเป็นศีล ดอนคือภาษาอีสานว่าที่นาที่เป็นดอนดอนเดียวนอกนั้นถางหมดแล้ว มีกลุ่มก็เจาะ ที่ลำปางเราเนี่ยแถมมีเชียงใหม่มาร่วมด้วย แต่สมณะเชียงใหม่ <laughs> แต่ก็เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอยู่แล้ว ศีลดอนก็เจาะ มูลเนี่ย สิ่งที่เป็นมูลได้ก็เป็นที่สมบัติอันล้ำค่าที่สำหรับที่คนอีสานว่าเอ้ยบักลามูลขอน <laughs> คือคนที่สุดท้องเยอะมูลเยอะ ได้ทรัพย์สมบัติเยอะ ใช่หรือไม่ใช่ เออเพราะว่าเวลาเออถ้ามีลูกคนเดียวเนี่ย ตกถังข้าวสารนะ <laughs> คือพ่อแม่สะสมเอาไว้ ถ้ามูลก้อนนี้ถ้าถ้าถ้าไม่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยถ้าเอามูลมูลมูลสิ่งสีดีงามเป็นสมบัติอันล้ำค่าเนี่ยไปให้คนที่เกเรในในบ้านหลังนั้น มูลมันจะหมดไหม ไอ้นาก็ขายนากินไปเล่นไพ่เล่นหวยหมดเลยเนี่ย ถ้าบุคคลที่มีคุณค่าพ่อแม่ก็จะมองเห็นว่าเออมูลอันนี้คนนี้จะสามารถที่จะสืบทอดไปได้ นี่คือภาษาอีสานบวกพวกเรานะก็รู้สึกว่านี่แหละคือพรอันประเสริฐ ถ้าเราได้สิ่งอันประเสริฐไปแล้วได้ฟังสุตตะการฟังฟังแล้วก็นั่งฟังเกิดปัญญา ปัญญาก็คือปัญญาชำระกิเลสได้ และภาวนามยปัญญาคือภาวนาก็ลงมือลงมือปฏิบัติกลับไปบ้านปฏิบัติเอาจริงๆจังๆอย่างน้อยก็ กินกินมังสวิรัติ จนไปถึงปีหน้านะครับปีหน้าก็มกรานะ ให้ได้เพราะฉะนั้นก็ศีลนี่แหละจะทำให้เราเจริญ คนที่มีศีลในตัวเองไม่ต้องห่วงหรอก ทรัพย์ภายนอกก็มาทรัพย์ภายในก็มาก็เกิดจากเกิดเกิดจากการมีศีลนั้นนะ คนที่มีศีลเนี่ยมันจะไม่มีรูรั่วออกไปหาที่อื่น หวยก็ไม่ไป เบอร์ก็ไม่ไป ต่างๆที่มันติดอบายมุขก็ไม่ไปเงินมันก็เหลือแล้วก็สามารถแจกจ่ายแจกจ่ายแจกจานสำหรับคนที่มีศีลได้ก็คือรักษาศีลนั่นแหละเป็นหลัก อ่ะประมาณนี้นะสาธุ